คนดูสิ โอ้ พี่น้อง พวงไข่เรา นี่ พวงไข่ปื๊ด แต่กินแท้ ปาด ปาด ปาด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพัตตาพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราก็อยู่ครัวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรานำเสนอเมนู อะไรนะ อ่อมพวงไข่ใส่หน่อไม้ดองนะคะนี่ ตอนนี้กำลังเตรียมวัตถุดิบอยู่นะคะเพื่อนๆ เราไปได้พวงไข่มาวันที่ไปซื้อตีนไก่มาทำน้ำยานะคะ เราก็เลยจัดพวงไข่มาด้วย ไปเจอพวงไข่สวยๆ เราก็เลยล็อกเอาไว้เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ไง พวงไข่เรา อ่อมใส่หน่อไม้ดองนะ ใส่ผักก็ได้ แต่พอดีมีหน่อไม้ดองอยู่ แซ่บมาก พวงไข่สวยมาก จนเราอดใจไม่ไหว เราก็เลยต้องซื้อมา ดูดิ ต้มยำก็อร่อยเนี่ย ต้มยำก็แซ่บนะ ล้างด้วยสารส้ม เพื่อความสะอาด โอ้ย ไข่ลูกเบ้อเร่อเลยดู เนี่ย ดูดิ ว้าย ทำเบาๆ เดี๋ยวมันแตก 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 ใส่สักน้ำ เพื่อความสะอาด เอาละ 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 ดูพวงไข่ดิ สวยมากอะพวงนี้ดูดิ มีแต่ไข่สวยๆน่ากินมาก นี่อีกพวง พวงนี้สวยมาก ส่วนอันนี้เราจะใช้กรรไกรคีบ น่ากินมากเวลามันสุก ตัดยาวๆเพราะเดี๋ยวมันนั้นมันหด เหมือนน้องงัวแหละ ถ้าจะเปรียบ แต่อันนี้มันคือพวงไข่ อร่อยมากเวลามันสุก พวงไข่เราสุกเสร็จแล้ว สุกมานี่โอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ย พวงไข่เรา หอมกระเทียมโขลกตะไคร้ นี่ใบแมงลัก เพื่อความนัว เราก็จะใส่หมดนี่แหละ หอมดีใบแมงลัก วันนั้นใส่นึ่งปลาแซ่บมาก กับเห็ดฟางสดๆสวยๆ อร่อยมาก ใบแมงลัก หอมมาก กินขนมจีนก็อร่อย มันเหมาะแก่การใส่แกงหน่อไม้มาก สำหรับแมงลัก ร้อนมาก เอาหม้อน้อยนี้จะพอไหมเนี่ย หอมมากเลยตะไคร้ ตะไคร้หน้าบ้านนั้น เผ็ดไหมเนี่ย เหมือนเยอะจัง เรากินไม่เผ็ดไม่ใช่เหรอ อุ้ย พอแล้ว เอื่อย มันฟุ้ง มันฟุ้ง พริกเราจะโขลกหยาบๆ พริก เสร็จแล้ว เอาน้ำก่อน เอาหม้อนี้แหละ หวังว่าจะโพดร้อนแพง ร้อนแหง ร้อนแท้ ร้อนว่า ร้อนบะล่ำเบลือ ปิดพัดลมให้หน่อย ภาวนาอย่าให้แก๊สหมด แก๊สมันใกล้จะหมดแล้ว ขอให้ทำแกงแล้วก่อนนะ
ไม่
ทำไม
ไปทำไม ทำไมให้มันดีๆนะ
ทำไมให้มันละลายยาก ใส่สักหน่อยเพื่อความนัว ถ้าคนไม่กินเปรี้ยวเขาก็จะไม่ใส่หรอก เพราะมันหน่อไม้มันเปรี้ยวอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยใส่นิดนึง แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเปรี้ยวมาก เพราะหน่อไม้มันเปรี้ยวอยู่แล้ว เราก็จะใส่ปลาแดกก่อนเลย ที่เราจะกรองปลาร้า กรองปลาร้ากรองปลาร้า เดี๋ยวอันนี้ไว้โรยตอนเสร็จแล้วเพื่อความสวยงาม แต่ก็เสียดายพริกอยู่นะ เพราะมันไม่มีใครกินเผ็ด คนลาวแค่ อันนี้จัดปลาร้ามาอีก 20 บาท อุ้ยหอมมากเลย ปลาร้าหอมมาก
ร้านเดิม
ใช่ ร้านเดิม จับให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวมันจะตีลังกา อุ้ยปลาร้าหอมมากพี่น้อง เนี่ยแหละหม่องแซ่บมันอยู่อันนี้แหละ ใส่เยอะเกินปะเนี่ย เอาวาง ให้มันโลนน้ำร้อนอะ จะเอาน้ำมันใส่ ให้มันลงไปในน้ำเลย มันจะได้ละลาย จะเอาก้างมันออก นี่แหละ ปล่อยมันไว้แบบนี้แหละ กรองเอาก้างมันออก เดี๋ยวก้างมันจะติดคอ วันนั้นลูกแม็กติดคอเสียวยันวันนี้เลย ใส่ลงเลย นี่ เดียวเดียว เยื่อ ล้างสากไปในตัว เดี๋ยวเราก็จะทำการปรุง เหมือนจะเผ็ดเลยอะ เหมือนเยอะเลยอะ เดี๋ยวให้มันเดือดก่อน พริกแกงลงไป
หอมมากเลยอะพริกแกง พริกแกง ตามด้วย หน่อไม้ดองนะคะ หมดหรือยัง ไปสุกอยู่ในดงผัก แมงลักใส่หมดกำเลยซื้อมากำหนึ่ง โอเคเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ทำการปรุงรสนะคะเพื่อนๆเว้ยเราไม่ได้เปิดตัวดูดหรอก ถึงว่า เดี๋ยวรอเดือดสักครู่ ใส่ลูกเดือด เพื่อความสวยงาม คราวนี้จะปรุงแล้วนะ ปรุงก็ไม่มีอะไรมากเพราะปลาร้าเราก็ใส่ไปแล้วก็เหลือแต่ผงนัว อุ้ยนี่ ผงนัว ตามชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ อันนี้น้ำปลาจักหน่อย เพราะว่าเราใส่เกลือไปในพริกแกงบ้างแล้ว ตอนเราโขลก ใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม คนดูซิโอ้ พี่น้องพวงไข่เรา นี่ พวงไข่ปื๊ดแต่กินแท้ ปาดปาดปาด โอเคละรสชาติใช้ได้ อร่อยมาก รสชาติสไตล์อีสาน บ้านเฮา เดี๋ยว สุก
นี่คือเมนู
อ่อมพวงไข่ใส่หน่อไม้ดอง นะ อ่อมพวงไข่ใส่หน่อไม้ดอง พวงไข่เยอะมากอะหน่อไม้ดองไม่ค่อยมีเลย กินแบบจุกๆเลยไข่วันนี้พวงไข่ <coughs> มา เดี๋ยวชิมอีกอะ
อร่อยมาก เสร็จแล้วใส่ผักก่อน ใส่ผักก็เป็นอันเสร็จ ใบแมงลักลงไป ปาด ใบมะกรูดฉีกด้วยนะคะเนี่ย หน่อไม้หลงอยู่ตรงนี้อีก เสร็จละ เรียบร้อย อ่อมพวงไข่หน่อไม้ดองเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากทุกคน ปิดไฟได้ โอเค เนี่ย ปาดไข่หน่วยนี่ไหม เป็นตะกินแท้เนี่ย พวงนี้ยิ่งน่ากินใหญ่เลย ดู พี่น้อง พี่น้องมาเด้อ แซ่บๆนำกันมื้อนี้ แซ่บๆแซ่บๆนำกัน อ่อมพวงไข่ หน่อไม้ดอง ปื๊ด ใบแมงลักมันกอดกันอยู่อุ้มตุ้มเลย
ไม่ต้องใส่ผักชีลาวใช่ไหม
ไม่อะ อันนี้มัน ถ้าใส่ผักอะจะใส่ แต่อันนี้เราใส่หน่อไม้ดองไง ก็เลยใส่แต่แมงลัก ถ้าอ่อมใส่ผักใส่ได้หมดทุกผัก ผักชี ผักกาด ต้นหอม ดอกหอมใส่ได้หมดเนี่ย โอ้ย เสร็จแล้ว เรียบร้อยนะจ๊ะ อุ้ย หอมใบแมงลักมาก ข้าวร้อนๆไป ข้าวก็สุกแล้ว ตักเสิร์ฟ ตักแล้วนะ ไป พวงไข่ใหญ่ๆเลย ปาด พี่น้องดูเบิ่งพวงนี่ ตะกินขนาด ปื๊ด
เอาน้ำมั้ย
ปาด มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ ร้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ซดน้ำโกรกๆ แซ่บๆ แซ่บๆ มีแต่ไข่ มีแต่พวงใหญ่ๆ พอยัง เอาอีกหน่อย พอละไป ไปไป น่ากินมากเพื่อนๆดู ว้าว สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องพัตตาพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้ว กินข้าวแล้ว